กรณีของ Global Power Synergy หรือว่า GPSC ล่าสุดคุณธิติพงษ์จุลพรสิริดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของ GPSC นะครับ ก็ระบุว่าล่าสุดเนี่ยบริษัทได้มีการลงนามสัญญาเงินกู้กับ 3 สถาบันการเงิน วงเงินรวมทั้งสิ้น 7,000 ล้านบาท
ครับ
ก็จะประกอบด้วยในส่วนของ TMB ธนชาติ 5,000 ล้านบาท
อือหือ
เกียรตินาคินภัทร 1,000 ล้านบาท รวมถึง Exim Bank อีก 1,000 ล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะมีการปรับพอร์ตเงินกู้ของบริษัทและสนับสนุนการลงทุน ด้านพลังงานสะอาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็เข้าใจว่าเนี่ยมันจะมีอยู่
ครับ
2-3 ประเด็น
อือหือ
ประเด็นแรกเนี่ยก็คือจะมีพวกบรรดาโครงการที่เข้าไปลงทุนก่อนหน้านี้
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะมีการใช้เงินกู้จากแหล่งอื่นแต่พอเมื่อโครงการเนี่ยใกล้ที่จะ
อ่า
COD หรือมีการ COD ไปแล้ว
ครับ
ก็จะมีการ refinance เพื่อให้ได้เงื่อนไข
อือหือ
หรือว่าต้นทุนทางการเงินที่มีเงื่อนไขดีขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นการกู้เงินมาเพื่อเตรียมลงทุนในโครงการใหม่ๆนะฮะ GPSC ก็มีการขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ทีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันไปอยู่ที่การขยายกำลังการผลิตในส่วนของพลังงานทดแทน
อือหือ
ก็คือ renewable energy ถูกต้องไหม
ใช่ครับก็ตรงนี้ก็หลักๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย GPSC เขามีสัดส่วนโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับหรือว่าพวก renewable นะฮะประมาณ 65% ของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับโดยภายในปี 2569 นะครับบริษัทก็ยังมุ่งเน้นนะครับในแง่ของการขยายการลงทุนเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกับมีเป้าหมายจะขับเคลื่อนในแง่ขององค์กรก้าวสู่บริษัทชั้นนำในด้านของนวัตกรรมพลังงานนะครับเพื่อเป็น1ใน3ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเป้าหมายสำคัญคือเดินหน้าเข้าสู่การพัฒนาพลังงานสะอาดตามเป้าหมายการมุ่งสู่ carbon neutral ในปี 2593 แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับเป็น Net Zero นะครับก็มีเป้าหมายในปี 2603 ด้วยกันนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นมีความชัดเจนนะครับว่าขยายในแง่ของพลังงานสะอาดมากขึ้นนะฮะจากนี้ไปนั่นเองนะครับ
ก็เริ่มจากการเป็น Carbon Neutrality ก่อน
ครับ
ภายในปี 93 แล้วก็จะไปสู่การเป็น Net Zero
ครับ
Emission เนี่ยภายในปี 2603 นะก็เป็น
ครับ
step ที่ 2 เป้าหมายที่ 2 นั่นเอง
ครับ
ด้านนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Maybank ประเทศไทย ก็คาดการณ์นะครับว่าไตรมาส 3 ของปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ GPSC นั้น สามารถที่จะทำกำไรได้สูงสุดของปีนี้ ซึ่งจะถือเป็นการเติบโตนะครับเป็นไตรมาสที่ 3 ติดต่อกันหรือ 3 consecutive quarters
ครับ
ส่วนภาพรวมของทั้งปีนี้ก็ประเมินว่าจะมีกำไรเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งที่ระดับประมาณ 49% ขณะเดียวกันในปี 2568 จะเติบโตต่อเนื่องอีก 51% ปัจจุบันราคาหุ้นซื้อขายบนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิหรือ PE ratio ที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าดูเนี่ยขณะนี้อยู่ที่ประมาณสัก 29 เท่าแต่ถ้าเทียบกับสัดส่วนของการมี
ครับ
renewable ในพอร์ตลงทุน
อืม
ที่สูงถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
ครับ
นะฮะก็ดูแล้ว 29 เท่าอาจจะไม่แพง
อือหือ
ทางเมย์แบงก์ประเทศไทยกำหนดคำแนะนำซื้อ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 53 บาท คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ 12%ครับ
ครับในมุมของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยบ้างฮะก็แนะนำซื้อ GPSC เช่นกันนะครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 60 บาทเลยนะครับถ้าดูจาก upside ในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก 26% นะครับแล้วก็มองว่าบริษัทก็มีความพร้อมนะครับในแง่ของการยื่นประมูลพลังงานทดแทนนะครับรอบ2นะครับสัดส่วนนะฮะที่คาดไว้เนี่ยส่วนของ GPSC ประมาณสัก 300 ถึง 400 เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับ
สัดส่วนก็คือจากทั้งหมดนะฮะ
ครับ
3,600 กว่าเมกะวัตต์ที่จะมีการเปิดประมูลออกมารอบนี้
อือหือ
ซึ่งก็ อย่าลืมว่าหลักการเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นจะมีการหยิบจับเอาโครงการที่ไม่ได้รับการคัดเลือก
อ่า
แต่ผ่านการประเมินคุณสมบัติในการประมูลรอบแรกที่ผ่านมาประมาณ 5,000 กว่าเมกะวัตต์นั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นกลุ่มนี้จะถูกหยิบจับมาพิจารณาก่
อืมอืมอืม
อนที่จะไปถึงโครงการใหม่ๆ
อ่าใช่
ที่ยังไม่เคยยื่นเลยหรือก่อนหน้านี้ยื่นไปแล้วอาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติ
อ่า ครับ
นะซึ่งการประเมินตรงนี้ อยากจะให้จับตามองนะฮะเพราะผมว่าการประเมินเนี่ยมันจะมีผลที่แม่นยำมากกว่ารอบที่แล้ว
ครับ อืมอืมอืมครับ
เนื่องจากก็บรรดานักวิเคราะห์เขาก็ได้ไปคุยกับพวกบรรดาบริษัทห้างร้านต่างๆที่ได้มีการยื่นโครงการกันเข้าไป
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
คำถามแนวคำถามเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับ
อืม
หลักการในการคัดเลือกรอบนี้นั่นแหละ
อืมครับ
นะก็คงจะมีการสอบถามว่ารอบที่แล้วยื่นไปเท่าไหร่
ครับ
ผ่านคุณสมบัติไปเท่าไหร่
อืม
ได้รับคัดเลือกเท่าไหร่จากที่ผ่านคุณสมบัติไปแล้วก็ที่ไม่ได้รับการคัดเลือกอีกเท่าไหร่
อ่าครับ
นะ ก็ถือว่าน่าจับตามองพร้อมกันนี้เคียงข่าวไปนะ
ฮะ
เรื่องของ GPSC เช่นเดียวกันกับบริษัทผู้ ผลิตไฟฟ้า
อือหือ
อื่นๆโดยเฉพาะอย่าง B-Grim Power ที่ก็มีสัดส่วน
ครับ
ของ SPP นะฮะที่สูงอยู่พอสมควร
อ่าใช่
ทั้ง GPSC และ B-Grim แล้วก็รวมถึงอาจจะมี EGCO ในบางส่วน
อือหือ
ราชกรุ๊ปในบางส่วน Gulf ในบางส่วน
ครับ อือหือ
จะได้รับอานิสงส์จากราคาค่าก๊าซธรรมชาติ
อืม
นะฮะที่ก็มีโอกาสจะปรับตัวลดลงในระยะกลางขึ้นไป
ครับ
คือช่วงสั้นเนี่ย weekend ที่ผ่านมาเราเห็นราคาก๊าซขยับขึ้นมาเล็กน้อย
อ่าอ่าใช่ครับ
นะฮะอันนี้อาจจะดีกับหุ้นอย่างบ้านปู
อ่าบ้านปูใช่
ที่ล่าสุดเพิ่งจะมี BKV เข้าไป listed อยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์ก
อ่า
นะอันนี้เขาค้าก๊าซเป็นหลัก อาจจะดีกับตัวของปตท.สผ.
อ่าใช่
นะฮะในช่วงสั้นแต่มองภาพกว้างเนี่ย ดูเหมือน demand น้ำมัน
อืม
มันจะทรงตัว แต่ฝั่งของ
อืม
supply เนี่ยจะกลับมาผลิตกันมากขึ้น
อ่าอ่าอ่าใช่
นะฮะฉะนั้นด้วย กฎ demand supply แล้วเนี่ย
อือหือ
มันก็ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันมีโอกาสจะปรับตัวลดลง
ครับ
ซึ่ง ผลพวงเนี่ยมันก็จะไปฉุดเอาราคาก๊าซธรรมชาติให้ปรับตัวลงตามมาด้วย
อ่า
ในส่วนของบรรดาผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้สัญญา SPP เนี่ย
ครับ
เขาต้องแบกรับต้นทุนก๊าซ
อืม
ที่สูงขึ้น
อ่าอ่าใช่ใช่
ซึ่งจะต่างกับ IPP ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
นั่นเองก็หมายถึงว่าถ้าต้นทุนในการผลิตเนี่ยต้นทุนด้านพลังงานมันลดลงก็น่าจะทำให้ผลประกอบการจากการดำเนินงานปกติของ GPSC แล้วก็หุ้นอย่าง B.Grimm นั้นกลับมาเฉิดฉายได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
กอบกับทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าบรรดาผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มีการบันทึกหนี้สินอยู่ในรูปของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ก็จะทำให้มูลค่าหนี้ทางบัญชีนั้น
ครับ
มันปรับตัวลดลงด้วย เช่นกันตรงนี้ก็จะทำให้ในแง่ของการประเมินนะฮะยกตัวอย่างเช่น DE ratio หรือตัว IBD
อ่า
E เนี่ยมันมีการปรับลดลงได้
ครับ
ก็จะลดแรงกดดันต่อผลประกอบการโดยรวมด้วย